จับเข่า เล่าเรื่องผี สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮัวไช้นะครับเฮงเฮงกันทุกท่านเลยพอดีเมื่อวานหยุดไปวันหนึ่งติดไหว้เจ้าครับ ความเดิมตอนที่แล้วพี่ชัยได้บุกฝ่าฟันนรกในแต่ละแดนทั้งแดนกระทะทองแดงทั้งผีสางนางไม้จุดที่พวกคณะเดินทางผ่านมาได้อย่างยากลำบากเขานั้นกลับผ่านมันได้อย่างง่ายดายจนเขามาถึงแดนทุบตีตรงที่นายทวารผู้แข็งแกร่งอยู่พี่ชัยยังคงหยิ่งทะนงในพลังของตนเขาบอกให้ยักษ์ข้ารับใช้ฝ่ามันไปแบบดื้อๆตามที่เคยทำมาแต่ถ้าว่ามันทำเช่นนั้นไม่ได้เหตุเพราะยักษ์กลัวนายทวารแดนนี้เกินไป ทำให้พี่ชัยเป็นคนบุกนำเอง ก่อนรับชมรับฟังขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเสียงทุบตีอันเป็นการลงทัณฑ์ผู้สร้างกรรมยังคงดังต่อเนื่องมันผสมผสานกับเสียงร้องโหยหวนที่แสนทรมานของเหล่าคนตาย ยักษ์ผู้เกรงกลัวยังคงมีท่าทีที่แข็งขืนไม่อยากเดินทางต่อทำให้พี่ชัยหันมาจ้องยักษ์โดยที่เขานั้นไม่พูดคำใดออกมาจากปากเลย ทางยักษ์เพียงเห็นสายตาชายผู้เป็นนายก็ต้องรีบทำตามในทันที ยักษ์เดินดุ่มๆเปิดทางมุ่งหน้าเข้าไปในแดนทุบตีทั้งอย่างนั้นทันทีที่ก้าวย่างเข้าไปยมทูตตัวใหญ่ที่กำลังยกค้อนทุบตีพวกคนตายก็เหลือบหันมามองยักษ์ที่ว่าใหญ่แล้วยังมียมทูตในแดนนี้ที่มีขนาดใหญ่กว่าจนยักษ์นั้นมีความสูงเพียงคอของยมทูตตัวใหญ่ในแดนนี้เท่านั้น ยักษ์ที่เดินไปเรื่อยๆคิดว่ายมทูตตัวใหญ่คงไม่สนใจตนเพราะทำหน้าที่ทรมานอยู่จนการทุบตีครั้งที่สามจบลง หยุด ยมทูตตัวใหญ่กล่าวยักษ์ที่กำลังเดินผ่านถึงกับชะงักหยุดตามคำขอของยมทูตตัวใหญ่ตนนี้ มึงเป็นใครใหญ่มาถึงที่แห่งนี้ ท่าทางของมึงไม่ใช่สัตว์นรกในแดนนี้ ยมทูตตัวใหญ่กล่าวก่อนจะค่อยๆหันมามองยักษ์จึงบอกว่ามันเป็นผู้ลงทัณฑ์ตนใหม่ในแดนนรกเบื้องหน้าจึงจะเดินผ่านทางนี้เสียหน่อย สิ้นคำยมทูตตัวใหญ่เดินมาประจันหน้ากับยักษ์ตอนที่มันจะยกค้อนอันชุ่มไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนองและเศษเนื้อของพวกคนตายไว้บนบ่า เช่นนั้นหรือ ยมทูตตัวใหญ่กล่าวเพียงคำเดียวเท่านั้น ดวงตาของยมทูตตัวใหญ่เปลี่ยนไปเขากำลังใช้ดวงตายมทูตส่องกรรมของยักษ์ มึงมันเป็นยักษ์ในแดนเดรัจฉานช่างสัมปรับยิ่งนักสิ้นคำยมทูตตัวใหญ่กำด้ามค้อนด้วยมือทั้งสองข้างเขายกสูงทบใส่ยักษ์ตรงๆแบบนั้นทางยักษ์ที่ไม่ทันได้ตั้งตัวมันหลบไม่ทันซึ่งมีทางเดียวคือป้องกัน ยักษ์ที่ไม่มีอาวุธหรือสิ่งใดในมือมีแต่ร่างเปล่าๆเท่านั้นมันยกแขนทั้งสี่แก้สถานการณ์ตรงหน้าเอามาไขว้กันทำเป็นโล่รับแรงกระแทกของค้อนอันมหึมาที่พุ่งตรงมาอย่างร่างแม้ว่าใจของยักษ์เองไม่รู้ว่ามันจะกันได้ไหมตูมเสียงดังสนั่นหลังจากที่ค้อนสัมผัส ฝุ่นตลบอบอวนพร้อมกับแรงลมมหาศาลที่กระจายจนพัดพวกคนตายรอบๆปลิวกระเด็น ไม่นานนักกลุ่มควันอันเกิดจากฝุ่นก็หายไปเผยร่างยักษ์ที่รับการโจมตีด้วยค้อนของยมทูตตนใหญ่ตนนี้ได้แม้ขาของยักษ์จะจมไปเกือบถึงหน้าแข้งจนแผ่นดินรอบๆนั้นแตกเป็นหลุมก็ตามทว่าการรับการโจมตีแบบนี้ไม่ใช่ยักษ์จะไม่เป็นอะไรเลยมันรู้สึกได้ถึงกระดูกแขนที่หักและแตกสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดทางยมทูตเห็นว่ายักษ์ยังยืนอยู่ได้ก็ตาโต เขาตกใจว่าเหตุใดการทุบตีด้วยพลังมหาศาลนี้ไม่เกิดผลทำให้ยมทูตตัวใหญ่กำค้อนมั่นกดลงแรงเพิ่มขึ้นเข้าไปหลายเท่าตัวนัก ยักษ์ที่เริ่มต้านทานแรงของยมทูตตัวใหญ่ไม่ไหว จนแขนทั้งสี่เริ่มถูกดันแทบจะติดหัวมันเหลือบมองมาหาพี่ชัยชายผู้เป็นปีศาจและเป็นนายของมันยักษ์หวังว่าพี่ชัยจะเข้ามาช่วยตนทว่าพี่ชัยกลับยืนนิ่งมองการต่อสู้นี้ราวกับเป็นเครื่องบันเทิงจิต ยักษ์ที่ทนแรงยมทูตตัวใหญ่ไม่ไหวอีกแล้วเขารวบรวมกำลังเปล่งเสียงขอความช่วยเหลือจากพี่ชัยยักษ์ตะโกนอย่างสุดเสียงช่วยตนด้วยพี่ชัยที่ยืนอยู่ได้ยินเขาส่ายหัวพร้อมกับพูดว่าได้เลือดตนไปขนาดนั้นยังแข็งแกร่งไม่พออีกหรือนี่ช่างน่าผิดหวังเสียจริงพี่ชัยพูดไปเดินเข้ามาที่ยมทูตตัวใหญ่ที่เล่นงานยักษ์อยู่ไป แม้ว่าทางยมทูตจะเห็นพี่ชัยเดินดุ่มๆเข้ามาเขาก็ไม่สามารถจะละมือจากยักษ์เบื้องหน้าได้พี่ชัยเดินเข้ามาใกล้จนได้ระยะชายปีศาจง้างแขนที่มีดาบติดมือของเขาอยู่ เขากระโดดด้วยอาการสบายๆดูไม่ได้ร้อนใจนักดวงตาของยมทูตตัวใหญ่เบิกโพรงกายของยมทูตสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวของชายปีศาจคนนี้ ถึงกระนั้นก็อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นเขาไม่สามารถละมือจากยักษ์ไปได้ทว่าจังหวะที่พี่ชายกำลังจะเหวี่ยงดาบเพื่อจะฟันยมทูตตัวใหญ่นั่นเองมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมันเป็นเสียงของบางสิ่งที่พุ่งมาด้วยความเร็วปานจรวดมิสไซล์สิ่งนั้นเข้าปะทะกับพี่ชายที่กระโดดลอยอยู่อย่างแรงจนร่างของพี่ชายกระเด็นลงบนพื้นเสียงดังตูม ยังไม่พอด้วยความแรงอันกระแทกกับร่างของพี่ชายชายปีศาจกระเด้งกับพื้นดินอยู่อีกหลายครั้งจนร่างกระเด็นหายวับตามมาด้วยเสียงดังตูมใหญ่ที่ห่างออกไป ยักษ์ตาเบิกโพรงจ้องมองสิ่งที่ทำให้ชายปีศาจนายของตนที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งกว่านายทวารกระทะทองแดงปลิวได้ขนาดนั้นเผยร่างของยมทูตตนที่ยักษ์รู้จักดีและเป็นสิ่งที่ยักษ์กลัวมากที่สุด ยมทูตนายทวารแดนทุบตีร่างของยมทูตนายทวารคนนี้ค่อยๆเหยียบพื้นอย่างเรียบนิ่งแล้วดูเหมือนว่าเขาใช้แค่หมัดเปล่าๆเท่านั้นที่ซัดพี่ชัยไปเมื่อสักครู่พลังอันแสนน่ากลัวของเขาได้เผยให้เห็นแล้วยักษ์ที่จ้องนายทวารผู้นี้ด้วยความตกใจอยู่เจอยมทูตนายทวารมองกลับด้วยสายตาที่เรียบนิ่งทว่าสายตาแค่เพียงเท่านี้มันก็เกินพอที่จะสะกดยักษ์ ความรู้สึกของยักษ์บัดนี้เหมือนกับเห็นดวงตาอันใหญ่โตคู่หนึ่งที่มีขนาดเท่ากับดวงจันทราสีแดงบนท้องนภา ทำให้ยักษ์ขยับตัวไม่ได้เพียงแค่ดวงตาคู่นี้ของยมทูตนายทวาร มึงมันยักษ์จากแดนเดรัจฉานบังอาจย่างก้าวมาในแดนของกูมึงใจกล้ามากนักยมทูตนายทวารเอ่ยขึ้นเพียงแค่ประโยคเดียวเท่านั้นยักษ์ก็เริ่มตัวสั่นยมทูตเดินเข้าใกล้ยักษ์เขาแหงนหน้ามองยักษ์มือข้างหนึ่งก็เอื้อมไปหยิบค้อนอาวุธคู่กายจากด้านหลังยักษ์คิดว่าตนนั้นต้องดับสูญแล้วแน่ทว่ายมทูตนายทวารกลับมองด้วยความสงสัยก่อนจะเอ่ยถามยักษ์ว่าเหตุใดยักษ์ถึงมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปอีกทั้งพลังก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยด้วย ยักษ์ที่ได้ยินแต่ก็ตอบไม่ได้เนื่องจากโดนค้อนจะบดขยี้ร่างอยู่ทางยมทูตนายทวารเห็นสิ่งนี้เขาจึงหันไปบอกกับยมทูตตัวใหญ่บอกให้หยุดการกระทำก่อนยมทูตตัวใหญ่ได้ฟังคำสั่งจากชายผู้นี้เพียงคำเดียวเขาทำตามทันทีแต่ยมทูตตัวใหญ่เขาก็มีคำถามในจิตจึงถามชายผู้เป็นดั่งหัวหน้าว่าหากมันหนีล่ะสิ้นคำยมทูตนายทวารก็หันหน้าไปทางยักษ์ก่อนจะพูดว่า มึงคงไม่หนีหรอกใช่หรือไม่ คงตอบคำถามของกูดีๆยมทูตนายทวารกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกยิ่งทำให้ยักษ์เกรงกลัวชายคนนี้มากขึ้นไปอีก ยักษ์เหลือบตาไปมองพี่ชัยหวังให้ชายผู้นั้นเข้ามาช่วยตนออกจากสถานการณ์แห่งนี้ ทว่าก็ไม่เห็นพี่ชัยแม้แต่เงาความกลัวกัดกินเข้ามาในจิตแต่ในใจของยักษ์คิดว่าตอนนี้ตนนั้นมีพลังกายมากขึ้นอาจจะหนีจากชายผู้นั้นพ้นสิ้นความคิดมันทำให้ยักษ์ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำยักษ์เหยียบพื้นด้วยฝ่าเท้าของมันก่อนที่มันจะกระโดดพุ่งตัวฉีกไปอีกทางหนึ่งร่างของยักษ์พุ่งไปด้วยความเร็วยมทูตนายทวารที่เห็นก็ถอนหายใจ ทางยักษ์เหลือบมามองทางด้านหลังในขณะที่พุ่งตัวมันไม่เห็นยมทูตนายทวารใจมันชื้นขึ้นมาที่คิดถูกว่ามันทั้งเร็วและตัวใหญ่ทำให้พุ่งได้ไกลแต่จังหวะที่ความคิดกำลังโลดแล่นอยู่นั่นเอง ยักษ์เห็นขาทั้งสองข้างตั้งแต่เข่าลงไปกระเด็นลอยเหนือตัวของตนยักษ์ตาเบิกโพรงใจคิดว่านั่นเป็นขาของใคร จนตาของยักษ์เหลือบไปมองช่วงร่างของตน ปรากฏว่าขาตั้งแต่เข่าลงไปทั้งสองข้างบัดนี้มันได้หายไปแล้วยักษ์เริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดทว่ายังไม่หมดเมื่อหางตาของยักษ์เห็นบางสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าพบร่างยมทูตนายทวารกำลังยืนจังกายักษ์ที่ไม่มีขาจะยั้งร่างนั้นมันก็พุ่งใส่ยมทูตนายทวารทันใดนั้นเองยมทูตนายทวารก็ย่อตัวลงและกำหมัดแน่นร่างยักษ์ถึงตัวยมทูตนายทวารพอดียมทูตนายทวารไม่รอช้าต่อยเสยคางยักษ์เข้าจังๆตูมเสียงมันดังสนั่นตามมาด้วยร่างของยักษ์ที่ลอยขึ้นไปในอากาศหมัดเล็กๆอันเปี่ยมไปด้วยพลังนี้ทำให้ยักษ์ถึงกับกระดูกคางแตกจนถึงกลางใบหน้าของเขาร่างยักษ์ร่วงหล่นลงมาหลังจากโดนหมัดของยมทูตนายทวารไม่นานนัก ยักษ์ลงมานอนกองแผ่หลาสิ้นสภาพยักษ์พยายามจะขยับร่าง ทว่าตอนนี้แขนทั้งสี่ข้างที่โดนยมทูตตัวใหญ่เล่นงานจนหักอีกทั้งยังโดนหมัดของยมทูตนายทวารอีกยักษ์ขยับร่างตามใจนึกไม่ได้อีกแล้วยมทูตนายทวารค่อยๆย่างสามขุมมาใกล้ร่างของยักษ์ เขากระโดดลอยเหนือตัวของยักษ์ก่อนที่จะลงมาเหยียบร่างของยักษ์ตรงกลางอก ยักษ์ถึงกับจุกราวกับโดนค้อนของยมทูตตัวใหญ่กระแทกเข้ากับร่างเต็มๆยมทูตนายทวารค่อยๆปล่อยค้อนจากมือของตนวางไว้บนร่างของยักษ์ทันทีที่ค้อนวางไว้บนร่างตรงหน้าอกของยักษ์ ยักษ์ถึงกับตาเหลือกยมทูตนายทวารย่างสามขุมบนตัวยักษ์ จากอกไปตรงหัวจะบอกได้หรืออย่างว่าไปทำอะไรกับตัวเองมาถึงมีสภาพเช่นนี้ ทว่ายักษ์นั้นก็ยังไม่ตอบมันพยายามจะดิ้นยกตัวด้วยความกลัวดับสูญ ยมทูตนายทวารจึงพูดว่าค้อนนั้นมันมีน้ำหนักพอๆกับค้อนที่ยมทูตตัวใหญ่ถือถึง10 อันรวมกัน คิดว่าพลังที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยมันจะทำให้มึงนั้นขยับได้หรือ ทางที่ดีควรจะตอบคำถามกูมาดีๆดีกว่าไม่เช่นนั้นกูจะไปเค้นคอไอปีศาจตนเมื่อสักครู่จะอยู่หรือจะดับสูญก็เรื่องของมึงมึงเลือกเอา ยมทูตนายทวารกล่าวอย่างเรียบนิ่งยักษ์ที่ตอนนี้ทั้งกลัวทั้งอยากหนีจึงยอมตอบมันอธิบายเรื่องของพี่ชัยจนหมดเปลือกทางยมทูตนายทวารฟังด้วยความตั้งใจ จนยักษ์พูดสิ่งที่ยมทูตนายทวารต้องการจนหมดสิ้นมันยังพูดขอร้องต่อให้ปล่อยมันไปมันจะกลับไปแดนเดรัจฉานสถานที่ที่มันเคยอยู่มันจะไม่ย่างกรายเหยียบออกจากที่นั่นอีกแล้ว ยมทูตนายทวารจึงตอบกลับว่าตนนั้นเป็นคนรักษาคำพูดหากยักษ์กลับได้สภาพนี้ก็ทำสิ้นคำยมทูตนายทวารค่อยๆเดินไปยกค้อนตรงหน้าอกของยักษ์ทันทีที่ยมทูตนายทวารยกค้อนออกยักษ์รู้สึกโล่งเหมือนกับเอาภูเขาออกจากอก ยมทูตนายทวารกำลังจะเดินจากไปเพื่อจะไปเล่นงานพี่ชัยต่อ ยักษ์หันมองตามหลังยมทูตนายทวารความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวของยักษ์มันเป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่สะพานแห่งโชคชะตาพี่ชายนั้นได้เหยียบร่างของตนเพื่อจะกระโดดไปอีกฝั่งเขาไม่แม้แต่จะแยแสชีวิตของตนเลยแม้แต่น้อยต่างจากยมทูตนายทวารผู้นี้เขายังรักษาคำพูดและเปี่ยมล้นไปด้วยความเที่ยงธรรมทำให้ยักษ์เรียกยมทูตนายทวารอีกครั้งยักษ์บอกในสิ่งที่ยังไม่ได้บอกเรื่องของพี่ชายที่กินเนื้อยมทูตนายทวารกระทะทองแดงเข้าไป เขาเป็นปีศาจที่ร้ายกว่าปีศาจใดๆในนรก หากชายคนนั้นได้กินนายทวารเข้าไปเรื่อยๆเขาจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆจนไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งเขาได้ อีกทั้งชายปีศาจผู้นั้นมันยังมีพลังของปอบบรรพกาลในตัวของมันอีก ยักษ์กล่าวอย่างยากลำบากทางยมทูตนายทวารก็พูดสวนกลับว่าตนนั้นรู้ดีตั้งแต่เข้าปะทะกับร่างของมันแล้วเห็นผิวหนังสีแดงสำแดงเดชส่องสว่างเรืองรองกายาหนังเหนียวนั้นมีแต่น้องของตนเท่านั้นที่มีส่วนเรื่องจิตของปอบบรรพกาลตนก็สัมผัสได้ตั้งแต่ไกล อย่างไรเสียก็ต้องขอบใจที่อุตส่าห์บอกยมทูตนายทวารกล่าวโดยที่ไม่หันหลังกลับมาเผยแค่แผ่นหลังให้ยักษ์ได้เห็นเท่านั้นทางยักษ์เมื่อได้ยินก็กลับมาแหงนหน้ามองท้องนภาเพื่อจะดูจันทร์สีเลือดใจของยักษ์คิดว่าตนนั้นมาทำอะไรที่นี่ส่วนยมทูตนายทวารได้เดินจากไปทำกิจของตนต่อสิ่งนั้นก็คือกำจัดพี่ชาย ตัดไปทางฝั่งของพรานแดงในตอนนี้ยังเป็นยามวิกาลอยู่ตามที่ทิ้งได้กล่าวไว้ยามวิกาลจะกินเวลาไปถึง3 วัน 3 คืนตามเวลาของโลกคนเป็น พรานทั้งสองยังคงตั้งอกตั้งใจฝึกวิชาตามที่ทิ้งนั้นสอน ส่วนทิ้งชายหนุ่มนั่งมองศิษย์สองคนอย่างไม่ห่างทันใดนั้นพรานแดงร้องอุทานขึ้นว่าทำได้แล้วทำได้แล้วพรานลีซอหยุดฝึกหันมามองพรานแดงส่วนทิ้งที่ได้ยินก็รีบลุกขึ้นเดินมาที่พรานแดงใจของชายหนุ่มนั้นไม่เชื่อนักกับคำของพรานแดง ทิ้งหยุดเดินอยู่ตรงหน้าของพรานแดงก่อนจะบอกกับพรานแดงทำให้ตนดูพรานแดงไม่รอช้าไม่ท่องมนต์คาถาเสริมแกร่งออกมาสักแอะแต่กริดเงินในมือของพรานแดงก็ถูกเคลือบด้วยเหล็กไหลอย่างรวดเร็ว ทิ้งตาเบิกโพรงก่อนจะหันมามองพรานแดงพรานวัยกลางคนงงงวยว่าเหตุใดต้องตกอกตกใจปานนั้นไม่ใช่แค่พรานแดงคนเดียวที่งงแต่พรานลีซอก็สงสัยไปด้วยทิ้งจึงพูดว่าสิ่งที่พรานแดงทำมันเก่งกาจมากขนาดไหนทิ้งกล่าวพรานแดงส่ายหัวชายหนุ่มจึงบอกว่าสิ่งนี้มันต้องใช้เวลานานจะทำได้อีกอย่างหนึ่งที่ตนตกอกตกใจก็คือมันเกือบจะสมบูรณ์เลยทีเดียวโดยใช้เวลาแค่คืนเดียวเท่านั้นผู้มีพรสวรรค์ถึงจะทำได้ขนาดนี้ทิ้งกล่าวเมื่อชายหนุ่มพูดจบพรานทั้งสองที่ได้ยินก็ดีอกดีใจ ทางพรานลีซอเมื่อเห็นว่าทิ้งอยู่ตรงหน้าแล้วเขาจึงบอกให้ชายหนุ่มดูผลของการฝึกของตนบ้าง ทิ้งและพรานแดงก็หันไปมองทันใดนั้นมีดหมอของพรานลีซอก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นสีดำตามวิชาเสริมแกร่งตอนนี้พรานลีซอไม่ต้องท่องมนต์คาถาเขาก็ใช้วิชาเสริมแกร่งได้แล้วเมื่อมีดหมอในมือกลายเป็นสีดำพรานลีซอหันมองหน้าชายทั้งสองหวังคำชมเชยทิ้งที่เห็นจึงพูดว่าก็ทำได้ดีเช่นกันแต่การแปลเปลี่ยนมีดหมอจากวิชาเสริมแกร่งยังช้าอยู่แต่ก็ถือว่าเป็นผู้เก่งกาจไม่เบาพรานลีซอที่ได้ยินถึงกับดีอกดีใจเล็กน้อยผลลัพธ์อาจจะไม่สมบูรณ์เท่ากับพรานแดงแต่พรานลีซอก็ทำหน้าภูมิใจออกมา พรานแดงตบไหล่พรานลีซอพร้อมกับให้กำลังใจว่าไม่นานพรานลีซอจะต้องเป็นคนแข็งแกร่งแน่นอน ระหว่างทั้งสองกำลังสนทนาให้กำลังใจกันทิ้งจึงบอกต่อว่าไม่มีเวลาได้พักพรานลีซอจะต้องฝึกวิชาเสริมแกร่งให้เร็วขึ้นกว่านี้ส่วนพรานแดงใช้วิชาเสริมแกร่งโดยเน้นมาที่คมมีดและปลายแหลมของมีดสิ้นคำพรานลีซอก็เริ่มฝึกต่อทันทีส่วนพรานแดงก็ถามว่าจะทำเช่นไร ทิ้งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าใช้ความคิดใช้สมาธิครั้งนี้มันอาจจะยากเสียหน่อยแต่ดูจากความสามารถของพรานแดงแล้วอาจจะทันรุ่งอรุณในครั้งถัดไปก็คืออีก2 วันตามเวลาของโลกคนเป็นนั่นเอง และหากพรานแดงทำสำเร็จจนสิ้นตนจะสอนวิชาเสริมแกร่งโลหิตต่อทิ้งกล่าวพรานแดงไม่รอช้าเขาเริ่มทำตามคำแนะนำของทิ้ง พรานวัยกลางคนหลับตาพร้อมกับถือกริดเงินที่ยื่นไปข้างหน้าทุกอย่างในความคิดของพรานแดงมีแต่ความมืดพรานแดงตั้งสมาธิมั่นเขาคิดถึงกริดเงินที่ตนนั้นกำลังจับอยู่ราวกับมันนั้นคือส่วนหนึ่งของอวัยวะของตนกริดเงินอันเคลือบไปด้วยเหล็กไหลเล่มนี้ภาพกริดเงินก็ลอยเข้ามาในความคิดของพรานแดงจากนั้นพรานแดงก็คิดว่าสีดำอันก็คือเหล็กไหลมันมีชีวิต มันขยับได้ดั่งใจที่พรานแดงต้องการ พรานแดงคิดคิดพยายามเพ่งไปยังเหล็กไหลที่เคลือบมีดขยับสิขยับสิพรานแดงคิดซ้ำไปซ้ำมาอยู่เช่นนี้จนความคิดหนึ่งเข้ามาแทรกมันมีเหตุการณ์หลายครั้งหลายคราที่พรานแดงใช้วิชากายาเหล็กและวิชาเสริมแกร่งเฉพาะจุด ความสามารถนั้นมันมักมาตอนยามคับขันพรานวัยกลางคนพยายามรำลึกถึงช่วงเวลานั้นให้ได้สงบนิ่งเสีย เสียงหนึ่งค่อยๆดังก้องในหัวของพรานแดงแทรกความคิดทั้งหมดทั้งปวงของพรานวัยกลางคน สงบนิ่ง เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง พรานแดงพยายามจะเอี้ยวหูฟัง จนจำเสียงนี้ได้ มันคือเสียงผู้ใหญ่ในวัยเด็ก ภาพเก่าๆย้อนมาในช่วงเวลาหนึ่ง ตอนที่พรานแดงยังคงเป็นวัยรุ่น อยู่ในหมู่บ้านลับแลกลางป่า เป็นตอนที่พรานแดงแอบขึ้นไปเล่นบนบ้านของผู้ใหญ่ จนไปพบเจอกับของขลังมากมาย ที่ผู้ใหญ่นั้นได้บูชา จังหวะนั้นเอง ผู้ใหญ่ก็เข้ามาทางข้างหลังของพรานแดง พรานแดงตกใจกลัวว่าผู้ใหญ่นั้นจะดุตน ทว่ากลับตรงกันข้าม ผู้ใหญ่เรียกพรานแดงเข้าไปในห้องนั้น และบอกถึงวิชาอาคม เป็นครั้งแรกที่พรานแดงได้เรียนรู้วิชาอาคม เอาล่ะครับ นายทวารยมทูตแดนทุบตีปรากฏตัว เขาเล่นงานพี่ชัยเพียงหมัดเดียว อีกทั้งยังเล่นงานยักษ์ได้ชั่วพริบตา ดูเหมือนว่าพลังของเขานั้นมากโข ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ส่วนทางพรานแดงนั้น เขามีพรสวรรค์ฝึกวิชาเสริมแกร่งได้สำเร็จ เหลืออีกขั้นในวิชาของเสริมแกร่ง อดีตของพรานแดงนั้นเป็นอย่างไร โปรดติดตามในตอนหน้า พรานป่าเมืองลับแลภาค 3 หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเสมอ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด ทางจับเข่าเล่าเรื่องผี ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ